สวัสดีค่ะสาวเลยในต่างแดนอังกฤษนะคะ มาคุยกันเล่นตอนแรกเนาะวันนี้วันศุกร์นะคะวันนี้วันศุกร์แต่ว่าธรรมดาวันศุกร์นี่สิได้พาลูกไปเรียนว่ายน้ำแต่ว่า <laughs> แต่ว่าอีกแล้ว อากาศมันบ่ดีแล้วก็เมื่อย <laughs> ผู้บ้านเกิดอาการขี้คร้านก็เลยถามลูกว่าอ่าสิไปเรียนบ่มันบ่ที่จริงพ่อเพิ่นบ่อยากพาไปนั่นล่ะเพราะว่าแมทธิวก็ไปเรียนว่ายน้ำซุมื้ออยู่แล้วบ่ได้ไปทางโรงเรียนพาไปนะเขาจัดอยู่สามอาทิตย์ จัดอยู่สามอาทิตย์ แล้วก็หลังที่ว่าไปเรียนไปเรียนยามมื้อเช้าสามอาทิตย์ก็เขาก็เลยบ่ได้นี่เออก็เลยตกลงกันว่าบ่ไปแม่บ้านก็เฮ็ดงานต่อกันแล้วสามคืนวันอาทิตย์ก็สิไปอีกมื้อเอ่อมื้อนี้ก็วันเสาร์หยุดวันอาทิตย์กลับไปอีก อาทิตย์นี้เฮ็ดสี่คืนนะคะ อาทิตย์หน้าก็ว่าสิ cut off เหลือสามคืนเพราะว่าเมื่อยก็สิเฮ็ดอังคารพุธแล้วก็วันอาทิตย์ มาคุยกันนะคะชีวิตสาวร้อยเอ็ดในต่างแดนอังกฤษแม่บ้านก็มาอยู่นี่สิบสี่สี่สิบห้าปีแล้วนะคะสิบห้าปีนี่เดือนกุมภานี่วันที่หนึ่งหรือวันที่สองนี่จำบ่ได้เพราะว่าเป็นมื้อแรกที่แม่บ้านมาถึงอังกฤษว่าซั่นเถาะมาคุยกันเล่นเนาะย้อนความย้อนอดีตจักหน่อยที่มาอยู่นี่ที่ว่ามา <coughs> บางเทื่อบางเทื่อแม่บ้านเบิ่งอยู่ในเฟซบุ๊กใน YouTube เนาะมีก็มีหัวข้อคุยกันเนาะมาอยู่นี่เหงาบ่ปรับตัวจั่งใดเรื่องเงินเรื่องทองสำคัญบ่จั่งซั้นจั่งซี้นะแม่บ้านผ่านมาเบิดก็ <coughs> ให้เว้าตั้งแต่เรื่องที่ว่ามาอยู่ใหม่ๆเนาะมาใหม่ๆมาแรกๆนั่นเหงาบ่มันก็เหงาล่ะค่ะมันก็เหงาเพราะว่ามามาที่แรกๆเอ่อแต่ว่าโชคดีอย่างหนึ่งคือแม่บ้านเคยเว้าสู่ฟังว่าโชคดีจั่งหนึ่งที่หมู่บ้านที่แม่บ้านมานี่อังกฤษนี่เมืองแม่บ้านอยู่ที่แรกๆที่ว่าอ้อมแอ้มอยู่นี่นะคนไทยเพิ่นหลายเพิ่นก็สิมาผับกันมาผับวันเสาร์มาดื่มมาคุยกันก็เลยบ่เหงาแล้วก็มีหมู่คนไทยพาไปนั่นไปเอ่อไปบ้านนั่นบ้านนี้ตั้งแต่มาใหม่ๆแม่บ้านก็ไปเรียนภาษาเพิ่มได้ไปเรียนไปพ้อหมู่คนไทยหลายแล้วก็นี่ล่ะแต่ว่าความเหงาก็เหงาบ่เหงาเพราะว่าภาษาเราก็บ่ได้บ่เก่งมาอยู่ใหม่ๆก็อึดอัดแต่กี้แฮ่งบ่มีอั่น YouTube เบิ่งบ่มีรายการทีวีเอ่อรายการไทยที่ว่าอินเทอร์เน็ตมันก็บ่คือจั่งซี้จั่งซี้แหมบ่คือทุกวันนี้น่ะบ่คือกันแต่ว่าร้านอาหารไทยมาอยู่ใหม่ๆนี่ก็โชคดีอยู่เพราะว่าพี่คนไทยเพิ่นบอกว่าร้านอาหารไทยอยู่ไสจั่งซั้นจั่งซี้เพิ่นพาเพิ่นบอกแม่บ้านก็บอกแฟนแฟนก็พาไปซื้อพวกซอสพวกข้าวเหนียวข้าวจ้าวข้าวหยังจั่งซี้นะบัดก็มีปัญหาคือว่าเฮ็ดกับข้าวบ่เก่งเฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บนี่คือปัญหาส่วนตัวว่าซั้นเถาะ <laughs> คือปัญหาส่วนตัวของแม่บ้านเอง เป็นคนเฮ็ดกับข้าวบ่เก่ง เฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บ เดี๋ยวนี้ก็หัดเอาเบิดนั่นล่ะ เฮ็ดเอาเบิดก็พัฒนาแล้วว่าซั้นเถาะ ก็อย่างบางอย่างก็เฮ็ดบ่เป็นดอก บางอย่างก็อันใดเคยเฮ็ดก็เฮ็ดกินแบบซ้ำซ้ำจั่งซี้นะคะ เพราะว่าเป็นคนเฮ็ดกับข้าวบ่เก่ง ก็ผ่านมาเนาะ มาเรื่อยเรื่อย เทิงการเรื่องเฮ็ดการเฮ็ดงาน แม่บ้านก็เริ่มเคย แม่บ้านเคยเว้าสู่ฟังเบิด แม่บ้านก็เริ่มตั้งแต่ทำความสะอาด เพราะว่าเราอยากพัฒนา อยากไปพ้อคนข้างนอก อยากเว้าภาษาจั่งซั้นจั่งซี้นะ ถามว่าทีแรกอึดอัดบ่ อึดอัด เพราะว่าภาษาเราบ่ได้ เพราะว่าเราฟังเขาบ่เข้าใจ อ่า เขาเว้ามามันก็สิเป็น ไปเบิด เพราะว่ามันฟังบ่รู้เรื่อง มันบ่ได้ศัพท์ มันบ่ได้นี่เลย มันเสียงคือกันเบิด พออยู่อยู่ไปคันเราหัด เรากล้าเว้ากล้านั่นกล้านี่ มันก็ค่อยเก่งไปล่ะค่ะ ทุก มันบ่ได้เก่งมื้อหนึ่งมื้อเดียว มันก็ค่อยเป็นค่อยไปนั่นล่ะ ทุกคนแม่บ้านก็อยากให้กำลังใจ มันก็เป็นค่อยค่อยเป็นค่อยไป ทุกมื้อนี้ก็ยังหัดเว้า ยังหัดเรียนรู้ทุกมื้อทุกวันไปเรื่อยเรื่อย เว้าผิดเว้าถูก แคนู แคนูลา อันสายน้ำท่อน้ำเกลือ คาพิชา อันนั้นท่อเยี่ยว <laughs> เดี๋ยวนี้ก็มีคำศัพท์อยู่ อั่น โรงพยาบาลคำศัพท์ใหม่ใหม่ อ่า สวอป สแวป หยังเว้าไปแล้ว เอ็ม อาร์ ไอ โอ๊ย เป็นคำย่อแม่บ้านก็ โอ้ <laughs> มันก็มีใหม่ไปเรื่อยเรื่อย แล้วก็การเรียนการพัฒนามันขึ้นอยู่กับตัวเราพร้อมในการพัฒนาเจ้าของจั่งซี้นะ ไม่ บัดนี้ก็เรื่องเงินเรื่องทองเนาะ สำคัญบ่ สำคัญ สำคัญ เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน เพราะว่าคนไทยเราลางเทื่อก็บ่อยากเว้าเรื่องจั่งซี้ เพราะเราก็อายจั่งซั้นจั่งซี้นะ ที่จริงน่ะ คันเป็นแล้วนิสัยฝรั่งเขาเว้าตรงตรงกันเลยจั่งซี้นะ มันก็ มันก็มีเบิดล่ะค่ะ ทุกบ้านทุกปัญหาที่ว่าเราต้อง คือสังคมไทยเรา วัฒนธรรมไทยเรา คันว่ามาจั่งซี้แล้วก็พ่อแม่เพิ่นก็คาดหวังอยาก เออ ให้เราดูแลจั่งซี้นะ อุ้มจั่งซี้นะ มันก็เป็นหน้าที่ของเราแล้วก็เป็นสามัญสำนึกของคนไทยเราเองนำนี่ล่ะ ที่ว่าต้องดูแลบุพการีจั่งซี้นะ เราก็ แต่ว่าแม่บ้านก็เว้ากับตกลงกับพ่อบ้านแล้วว่าแม่บ้านสิส่งเงินให้พ่อให้แม่ แต่บ่ได้ส่งหลายดอก ส่งส่ำที่เรามี ส่ง แต่กี้น่ะเงินมันขึ้น บาทละ ปอนด์ละเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าจั่งซี้นะ ส่งไปร้อยหนึ่งก็ได้เจ็ดพันกว่า ส่งร้อยห้าสิบได้เป็นหมื่น เดี๋ยวนี้อิหยัง <laughs> ปอนด์หนึ่งนี่ได้แค่สี่สิบบาท เดี๋ยวนี้แฮ่งลดลงมา เงินสอง สองร้อยปอนด์ก็ได้แค่แปดพัน แม่นบ่ อืม ได้แค่แปดพันบาท เงินสองร้อยปอนด์ เงินทำงานก็ได้ส่ำเก่า ได้หลายขึ้นหน่อยหนึ่ง แต่ว่าค่าเงินมันลดลง ค่าใช้จ่ายก็แพงขึ้นจั่งซี้นะ เคยทะเลาะกันเรื่องเงินเรื่องทองบ่ เคย ทะเลาะกันบ่อยบ่ ก็โดนโดนค่อยทะเลาะกันเทื่อ ก็เรื่องทางบ้านนำนี่ล่ะ แต่ว่าไคอยู่พ่อบ้านเลาสิว่าจั่งใดล่ะ เลาบ่ give up จั่งซี้แหม เลาบ่ยอมแพ้ ที่จริงทะเลาะกันจนเกือบสิเลิกกันหลายเทื่อแล้วว่าซั้นเถาะ เรื่องเงินเรื่องทองนี่ล่ะ เพราะว่าแม่บ้านเคยเว้าสู่ฟัง อั่น ก็มันก็ได้ยินหลายหลายคนเว้าเนาะ เรื่องเงินเรื่องทองนั้นเป็นเรื่องละเอียดอ่อน มันบ่เข้าไผออกไผว่าซั้นเถาะ เรื่องจั่งซี้ <laughs> คันสามีเข้าใจก็แล้วไป คันสามีบ่เข้าใจเฮ็ดจั่งใดก็บ่เข้าใจก็อันนี้ไป แต่กี้ก็บ่ได้บอกดอกว่าส่งจั่งซั้นส่งเงิน อั่น จั่งซี้ ตั้งแต่แต่กี้ส่ง บัดพอ พอมีลูกก็ได้เซา เซาส่ง ก็บ่ได้มีเงินส่งให้เลา พอกลับไปเฮ็ดงานก็ไปส่งอีก เดี๋ยวนี้แฮ่งเปิดอกคุยกันแล้ว เรื่องเงินเรื่องทองก็ส่งเฮ็ด มีหนี้มีสินเท่าใดก็บอกเลาแล้ว <laughs> จั่งซี้นะ อย่าให้แม่บ้านเว้าไปหลายเนาะ เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัว ทุกคนมันก็มีปัญหากันเบิด ทุกคนมันก็มีเรื่องส่วนตัวกันเบิด บางอย่างก็เก็บไว้ในใจก็ดี แต่ว่าบางอย่างก็ออกมาแชร์มาคุยกันให้เป็นประสบการณ์ เพราะว่าบางอย่างเว้าไปก็บ่แม่นเรื่องผลดีแก่เจ้าของจั่งซี้นะ บัดนี้ก็ แต่ว่าไคอยู่พ่อบ้านเลาเข้าใจ อั่น เรื่องทะเลาะกัน ทะเลาะกันเรื่องบ่เป็นเรื่อง ตั้งแต่มาอยู่ใหม่ใหม่เรื่องกับข้าว เรื่องภาษานี่ล่ะ ผิดกันทะเลาะกันเรื่องบ่เข้าใจภาษาจั่งซั้นจั่งซี้ แล้วก็ถามว่าเรื่องกับข้าวเลาห้ามนั่นห้ามนี่บ่ เลาก็บ่ได้ห้ามดอกค่ะ แต่ว่าจั่งทุเรียนแม่บ้านก็บ่เคยกินดอก อั่น ใหญ่มาจนเป็นสาวค่อยได้กิน แต่กี้นี่นั่งเทิงรถก็โอ๊ย วินวิน ถูกกลิ่นทุเรียนเหม็นหลาย เพราะว่าแม่เลาเหม็นเลาเลยบ่ซื้อเข้าบ้าน แม่บ้านก็เลยบ่เคยได้กิน แล้วใหญ่เป็นสาวไปเรียนหม้องใหม่หมู่เขากินแล้วก็เลยไปลองกินนำเขา เออ มันก็แซ่บอยู่แต่ว่ามันถูกกลิ่นมันเหม็นอีหลี มันแรง คนมักก็ว่าหอม อ่า แม่บ้านก็บ่ได้กินแนวจั่งซี้ แม่บ้านเลยบ่เป็นหยัง สะตอจั่งซี้แม่บ้านก็บ่เคยกินจนใหญ่มาเนี่ย คิดเบิ่งเอาจนมาอยู่อังกฤษนี่หมู่เขาซื้อสะตอมานี่แม่บ้านค่อยได้ไปกินนำเขาค่อยรู้ว่าโอ้มันเป็นจั่งซี้ <laughs> เพราะว่าอันใดแม่บ้านก็สิกินที่พ่อกับแม่เลาพากินจั่งซี้นะ สมัยแต่กี้เนาะมันบ่คือซุมื้อนี้ว่ามีหลากหลายจั่งซั้นจั่งซี้แหม อ่า เรื่องเพราะว่าบ้านฝรั่งหน้าต่างมันสิน้อย ยามหนาวเขาสิปิด กลิ่นมันสิออก บ้านแม่บ้านจักเป็นหยังล่ะ เฮ็ดอิหยังกับข้าวที่เป็นลาวลาวแหน่ที่ว่าใส่ปลาดอกปลาแดกจั่งซี้ กินสามมื้อก็บ่ออกแหม มันเหม็นขึ้นไปบนบ้าน มันก็แฮ่งหลังน้อยน้อยหนึ่งซี้นะ ก็บ่กินก็บ่เป็นหยัง แม่บ้านก็ตัดปัญหา ก็บ่ใส่ปลาร้าบ่ใส่นั่นใส่นี่ อันใดเหม็นเหม็นเราก็บ่ได้เฮ็ดกินอยู่แล้ว ธรรมดาก็แม่เลาเฮ็ดกินไปกินกับหมู่จั่งซี้นะ ก็เลยบ่ได้มีปัญหา เลาบ่ได้ห้าม แต่ว่าอันใดเรา อ่า ที่ว่าเราจั่งว่าจั่งใดล่ะ เรารู้ว่าอันนี้จั่งซี้นะ เราบ่เคยกินก็บ่ มันก็บ่เป็นหยังจั่งซี้ เรื่อง อ่า มาอยู่ใหม่ใหม่นี่แม่บ้านยอมรับเลากินนำแม่บ้านเกือบทุกอย่าง เพราะว่า no choice ว่าซั้นเถาะ แม่บ้านเฮ็ดเลาก็กิน ซุมื้อนี้พอมีลูกมีหยังจั่งซี้เพิ่นก็เลือกนะ อันใดเพิ่นบ่กินเพิ่นก็บ่กิน แม่บ้านก็แฮ่งต้องสวอป เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ แม่บ้านไปเบิ่งอัน อ่า กับข้าวแม่บ้านก่อนแป๊บหนึ่ง กลับมาต่อนะคะ แม่บ้านก็คิดว่าบ่แม่นแต่แม่บ้านผู้เดียวดอกที่มีปัญหาล่ะมาอยู่นี่ แล้วก็พ้อทุกคนเขาก็คือกันนี่ล่ะ มีปัญหาคล้ายๆกันเบิดล่ะ คนไทยที่มาอยู่ใหม่ใหม่แรกก็เรื่องภาษา เรื่องอาหาร เรื่องสภาพแวดล้อม เรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องทางบ้านจั่งซี้นะ กว่าสิผ่านมามันก็ผ่านมาเบิด แม่บ้านก็ผ่านมาเบิดล่ะ ยามทะเลาะกัน แก้ปัญหาจั่งใดจั่งซี้นะ ก็ต้องคุยกัน อย่าเก็บเงียบ ก็บ่แม่นว่าตอนแรงทะเลาะกันนี่ก็มันก็ใส่อยู่ดอก <laughs> พอมัน มันต่างคนต่างระเบิดใส่กันทีแรกแรกเนาะ บัดนี้ก็พอนี่แล้วก็ค่อย ค่อยกลับมาคุยกัน สิเอาจั่งใด สิเฮ็ดจั่งใด จั่งซี้นะ ก็นี่คือ เพราะมันอยู่กันอยู่สองคนเนาะ แม่บ้านกับพ่อบ้านจั่งซี้นะ มันก็ แต่ว่าเลาบ่เคย สิว่าจั่งใดล่ะ เคยที่แม่บ้านเคยเว้าสู่ฟังลิ้นกับฟันเนาะ มันก็ทะเลาะกัน แม่บ้านก็บ่ได้ perfect ครอบครัวแม่บ้านก็บ่ได้ perfect อิหยัง ยามรักกันก็รักอยู่ ยามทะเลาะก็ทะเลาะ บ่ได้มาเว้าสู่ฟังซื่อซื่อ <laughs> คือเรื่องทางบ้านคือกัน คันทะเลาะกัน ตอนทะเลาะกันแม่บ้านก็บ่เว้าสู่แม่กับพ่อฟัง ดีกันแล้วพู้นค่อยไปเว้าสู่เลาฟัง คือระบายซื่อซื่อ ระบายให้พ่อกับแม่ ให้แม่ฟังจั่งซี้นะ ก็ญ้อนมันก็เป็นหลายหลายอย่าง คนเรามันก็คือแม่บ้านเว้าสู่ฟังล่ะ ชีวิตมันก็มีทุกข์มีสุข สะสมกันไป คละคลุ้งกันไป มันบ่ได้มีแต่สุขด้านเดียว บ่ได้มีทุกข์ด้านเดียว ที่ว่าแม่บ้านเฮ็ดงานซุมื้อนี้ก็ปัจจัยห้า คือแม่บ้านเว้าสู่ฟังล่ะ ต้องการเงินนี่ล่ะ เพราะว่ามันต้องมาเฮ็ดให้ครอบครัวเรามีความสุข ก็อยู่ได้ญ้อนจั่งซี้จั่งซี้นะ ก็เฮ็ดให้เจ้าของ busy ถามว่าเหงาบ่ แรกแรกก็เหงา บัดนี้พออยู่ไปแล้วมันก็คือชีวิตเราอยู่นี่ บ้านเราอยู่นี่ ถึงเราบ่ได้เกิดอยู่นี่ แต่ว่าครอบครัวเราก็มีครอบครัวอยู่นี่ มีลูก มีสามี มีงาน เพื่อนก็มี แต่ว่าแม่บ้านบ่ได้มีหลาย คือว่าบ่ได้ว่าไปเห็นกินข้าวบ้านหมู่บ้านนั้นบ้านนี้ แม่บ้านก็บ่ได้ชวนหมู่มากินข้าวบ้านจักเที่ย โดนแล้วตั้งแต่ เพราะว่าหลายหลายอย่างในการเฮ็ดการเฮ็ดงาน ลูกเต้า สามี หลายหลายอย่าง แล้วก็เพื่อนที่เคยมาเคยมาอยู่มานั่นนี่ เขาย้ายหนีกันเบิดแหม แล้วบัดนี้ส่วนมากก็มีแต่อยู่ทางไกล แล้วเพิ่นเขาบ่ได้มายาก เขาบ่ได้สะดวกจั่งซี้นะ มันบ่ได้คือเก่า บ่คือแต่กี้ คำว่าแต่กี้ <laughs> แต่กี้คือ เอ่อ แต่ก่อนจั่งซี้นะ อดีต in the past จั่งซี้นะ มันก็ผ่านมาหลายปรับ ปรับตัวในการปรับตัวในการคบหมู่ในการมีหลายอย่างค่ะทุกคนต้องมาเรียนรู้กันเองแม่บ้านบ่มาสอนไผดอก <laughs> ต้องคบหมู่จั่งซั้นต้องคบหมู่จั่งซี้ต้องเฮ็ดตัวจั่งซั้นบ่บ่สอนเนาะค่ะเพราะว่าใหญ่แล้วเบิ่งเอาฟังเอาเท่านั้นล่ะ เราก็ใช้ตัวของเรานี่ล่ะเรียนรู้เองนำแม่บ้านก็เรียนรู้มาหลายหลายหลายอย่าง เป็นเทิงบทเรียนเจ้าของนำก็มี <laughs> ผ่านมาเบิด ผ่านมาหลายหลายอย่างเราต้องสู้เราต้องเราใหญ่แล้วว่าซั้นบ่จำเป็นต้องให้ไผมาบอกดอกจั่งซี้นะในการแต่ว่า ก็มีอยู่ดอกบางคนบางสิ่งบางอย่างก็มีคนเตือนแหน่จั่งซี้นะแต่ว่าส่วนมากแม่บ้านก็บ่นี่ดอก มีปัญหาหยังแม่บ้านก็ ผู้ใดที่เป็นผู้ปรึกษาที่ดีที่สุดของแม่บ้านก็คือแม่ ลางเทื่อมันก็บ่เป็นทุกเรื่องดอกที่แม่บ้านเว้ากับแม่เพราะว่าแม่แม่บ้านก็บ่อยากให้เลาบ่สำบายใจแต่บางเรื่อง เราก็อยากให้เลาฟังซื่อซื่อลางเทื่อเลาช่วยบ่ได้ดอกเลาได้ให้ให้ได้แก่กำลังใจอันนี้ล่ะสิ่งที่แม่บ้านอยากได้ จากครอบครัวแม่บ้านบ่ได้อยากได้หยัง แม่บ้านอยากได้แค่กำลังใจสู้เด้อลูกบ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวมันก็ดี มื้อนี้มันบ่เป็นหยังมื้อนี้บ่แม่นมื้อของเรามื้อรุนมันก็แม่นอดเอาบ่เป็นหยังดอกลูกเมื่อยแล้วมันก็เซาจั่งซั้นซี้ผิดกันก็อดเอาลูกมันบ่เป็นหยัง <laughs> ลางเทื่อเมื่อยหลายแม่ไปเบิ่งหมอให้ปิวแหน่ <laughs> หมอดู <laughs> ก็กำลังใจกำลังใจคือช่วยได้หลายอยู่นี่คนที่มาอยู่ต่างบ้านต่างเมือง สิ่งที่ต้องการจากครอบครัวก็คือกำลังใจเท่านั้นล่ะค่ะกำลังใจบ่ได้อยากได้อิหยัง บ่อยากได้สิ่งของบ่อยากได้เงินได้ทองจากครอบครัวดอก อยากได้แค่กำลังใจแล้วก็อยากให้ครอบครัวทางเมืองไทยเข้าใจนำเพราะว่ามาอยู่นี่แม่บ้านก็คือครอบครัวเราก็บ่ได้อยู่นี่มีปัญหาหยังก็คือ เคลียร์กันเองกับ สามีเราจั่งซี้นะคันบางคนเพิ่นเคลียร์กันบ่ได้ก็ต้องเลิกต้องอันนี้กัน นี่ล่ะค่ะในการใช้ชีวิตอยู่นี่ แม่บ้านมาอยู่อังกฤษนี่แม่บ้านใหญ่หลาย ใหญ่หลายบ่แม่นบ่แม่นตูดนะ <laughs> ความคิด ความคิดความคิดความอ่านแล้วก็ก็มีความอดทนหลาย การต่อสู้ในการเฮ็ดงานนอกบ้าน วิธีการเอาตัวรอด อ่าแล้วก็ครอบครัวชีวิตครอบครัว อันใดสิมีความสุขส่ำครอบครัวเราอยู่นี่เราเข้าใจกัน ก็ ก็บ่แม่นว่า เราทะเลาะกันเราก็ดีกันคุยกัน เราอันใดบ่ดีบ่แม่นบ่แม่นว่าแม่บ้านอันนี้แม่บ้านก็บ่ได้ perfect แม่บ้านก็บ่ได้ดีทุกอย่างแม่บ้านลางเทื่อแม่บ้านก็เฮ็ดผิดต่อพ่อบ้านก็มี ในในบางสิ่งบางอย่างหลายหลายอย่าง <laughs> เลาก็เฮ็ดผิดหลายหลายอย่างจั่งซี้นะก็ แต่ว่าคันเรารักกัน ให้อภัยกัน คุยกัน สิ่งใดเธอมัก สิ่งใดฉันบ่มัก อันใดฉันเฮ็ดผิดไปแล้ว ฉันยอมรับว่ามันผิด ฉันสิบ่เฮ็ดอีก ก็บ่นี่ คนเรามันก็มีผิดพลาดเนาะ ก็อยากคุยเป็นกำลังใจนะ คุยเปิดอก เอ่อ เปิดอกซื่อๆหรอกค่ะ คุยสู่ฟัง ก็บ่ได้มีสาระหยังดอก แต่แค่ เพราะว่าใน YouTube มันก็มีหลายๆอย่างในการ อ่า เบิ่งแล้วก็เป็นคติสอนใจหรือการใช้ชีวิตของแต่ละคนจั่งซี้นะ แม่บ้านก็โชคดีจั่งหนึ่งคือว่าพ่อบ้านเลาบ่ได้มี บ่ได้มี เลาบ่เคยแต่งงาน เลาบ่ได้มีลูกติดลูกหยัง แม่บ้านก็เลยบ่ได้ยากหม้องหั้น บางคนเพิ่นก็มีปัญหาหม้องหั้นหม้องนี้ อู้ หลายหลายอย่างค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีปัญหาเบิดนั่นล่ะ ลางเทื่อก็ขนาดบ่มีลูกมีเต้าลางคนก็ยากนำแม่ย่า <laughs> แม่บ้านยากบ่ ดีจั่งหนึ่งบ่ได้อยู่ใกล้กัน อยู่คนละหม้อง ก็ดี ก็ดีจั่งหนึ่งเลาบ่ได้มายากในเรา <laughs> ซี้นะ จั่งหนึ่งก็บ่ดี เพราะว่าบ่ได้มีพี่น้องอยู่ใกล้ บ่มีไผช่วยจั่งซี้นะ แต่ว่าก็ดีแบบหนึ่ง ก็ดีคนละแบบ นี่นะคะมาคุยกันสัพเพเหระ ตอนแลงก่อนสิกินข้าว ก็อยากเว้าเป็นวิทยาทานสู่ฟังซี้นะคะ ทุกคนมานี่มันมีปัญหากันเบิด ก็ต้องปรับตัวกันเอง เอ่อ คนไหนอ่อนแอก็แพ้ไป คือว่านั่นล่ะ คนเรามันต้องสู้ ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเจ้าของเอง อ่า ในการทำงาน ในการคบเพื่อน ในการนั่นการนี้การเฮ็ดงาน แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างครอบครัวเราจั่งซี้นะ ก็แม่บ้านก็ผ่านมาเบิด ก็ใกล้สิสิบห้า สิบห้าปีวันที่เดือนตุลา เอ่อ เดือนตุลา เดือนกุมภานี่ นี่ล่ะก็สิสิบห้าปีที่มาอยู่นี่ สิบหกปีที่รู้จักกันกับพ่อบ้าน <laughs> คิดไปคิดมามันก็โดนเนาะ โดน โดนแล้ว อายุหลายแล้ว ก็ไปเฮ็ด เอ่อ มีเรื่องขำขัน เดี๋ยวเว้าสู่ฟังก่อนสิจบ คุยกันเล่น หมู่ฝรั่ง <laughs> เพื่อนร่วมงาน ให้ว่าเพื่อนร่วมงานซะ มันบ่ได้เป็นเพื่อนที่ว่าข้างนอก เพื่อนแค่ร่วมงานที่รู้จัก เขาก็ส่วนมากเขาสิเข้าใจว่าเรามาอยู่นี่ เราแต่งงานกับ โอ้ บ่แม่น เรามาอยู่นี่ แม่บ้านเป็นคนไทย เขาเข้าใจว่าสามีแม่บ้านก็ต้องเป็นคนไทย แล้วย้ายมาอยู่นี่คือพวกฟิลิปปินส์ ลางคนเขาก็แต่งงานกับฟิลิปปินส์นำกัน ย้ายมาอยู่นี่มาเฮ็ดงานอยู่อังกฤษ ลางคนก็แต่งงานกับฝรั่ง อ่า ก็ถามแม่บ้านว่า ตอนแรกก็ Are you เขาก็ถามว่า Are your husband Thai as well? แม่บ้านก็ว่าบ่ No, he's English จั่งซี้นะ ก็ว่าเธอแต่งงานกันโดนไป แม่บ้านก็เลยว่า โอ้ สิบสี่สิสิบห้าปีแล้ว เขาว่า Oh God, Oh my God เขาก็ว่ามาโดนมา same man นี่บ่ ผู้เดียวนี่ติตั้งสิสิบสี่สิบห้าปี อื้อ ผู้เดียวนี่ล่ะ เขาเลยว่าป๊าด เพราะว่าฝรั่งอยู่นี่เขาสิแต่ง เขาส่วนลางคนเขาก็ลางคนเขาก็บ่ได้แต่งงานกัน อยู่กันนำสามสี่ปีเขาก็เลิก เขาบ่ได้ทนอะไรง่ายๆ คือเฮาคนเฮาผู้หญิงไทยนี่อึดจริง ๆ นะ <laughs> อึดมาก <laughs> ผู้หญิงไทยเนี่ยแบบ มันก็บ่ดอก มันก็บ่ได้ทุกคนดอกที่ว่าอึด หมายถึงว่าคันเฮามีส่วนคันเขาคันเขาพร้อมสิเปลี่ยนเพื่อเฮาพ่อบ้านเลาก็ยอมเปลี่ยนเจ้าของเพื่อแม่บ้านแม่บ้านก็ยอมเปลี่ยนเพื่อเลายามคบกันครึ่งทาง มันก็ได้อยู่นำกันโดน นี่นะคะก็คุยกันก่อนกินข้าวเนาะสัพเพเหระก่อนนอนแม่บ้านใส่ไมโครโฟนเป็นจั่งใดคะฮัลโหล <laughs> เสียงชัดดีไหมหรือยังไงอ่าขออภัยนะคะที่ว่าอันโอ้ยคนอีสานว่าพู้นน่ะเพิ่นสิเว้าพื้นเพิ่นเว้าไทยออกมาเพิ่นเดะว่าคนอีสานหลายเว้าแต่คนเว้าแต่ภาษาอีสานว่าซั้นคนไทยฟังบ่รู้เรื่องแม่บ้านก็ I'm sorry for that พู้นเดะ <laughs> ขอโทษหลายๆนะคะก็คือว่าล่ะ ภาษาแต่ละท้องถิ่น ประเทศไทยมันก็ประเทศใหญ่เนาะใหญ่กว่าอังกฤษอีกพู้นมันก็คนเราก็มีหลายภาคหลายนั่นหลายนี่เว้าภาษาเจ้าของภาษาภาคท้องถิ่นเจ้าของแล้วมันรู้สึกว่ามันสำบายใจมากเลย <laughs> Relax ว่าซั่นเถาะ <coughs> โอ้ excuse me ขอให้มีความสุขสุผู้สุคนนะคะ enjoy สู้ๆนะคะ ทุกคนมีปัญหาเบิดล่ะค่ะ แต่ว่าเราขึ้นอยู่กับเราว่าสิตั้งสติรับปัญหาจั่งใด แก้ปัญหาจั่งใด ใจเย็นๆนะคะ ทุกปัญหามันต้องมีทางออก ถึงบ่มีทางออก มันก็ต้องผ่อนคลายลงไปแหน่ล่ะค่ะ มันบ่มีอะไรทุกคนเรามันบ่ได้มีว่า bad day ออกตลอดไป มันต้องมี good day bad day ผสมกันไปนำล่ะค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆนะคะ สวัสดีค่ะ